กาญจนบุรี เจอเสือโคร่ง แจ้งสายด่วน หนึ่งสามหกสอง หรือหัวหน้าเขตสลักพระ สั่งจับตากลุ่มนายพรานเข้ม หวั่นลอบล่าเสือโคร่งช่วงหยุดยาวปีใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการลาดตระเวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ หมู่ สี่ บ้านหนองหอย ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายไพฑูรย์ อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ร่วมประชุมวางแผนการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เพื่อป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้และสัตว์ในเขตรับผิดชอบ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากเกรงว่าจะมีกลุ่มนายพรานในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งนอกพื้นที่แฝงกายเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาลักลอบล่าสัตว์ ทั้งนี้ นายไพฑูรย์ อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ เปิดเผยภายหลังว่า จากกรณีมีภาพเสือโคร่ง เกิดจากงานการวิจัยขององค์กรแพนเทอร่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ซึ่งเป็นหน่วยงานของ เอ็น จี โอ ที่เข้ามาวิจัยในพื้นที่ จากการวิจัยพบว่าการดำเนินการที่เข้ามาติดตั้งกล้องดักถ่ายเพื่อสำรวจสัตว์ตระกูลแมว ซึ่งเสือโคร่งเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีตัวขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งที่ผ่านมาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้พบร่องรอยและพบตัวของเสือโคร่ง โดย ห้า ปีที่ผ่านมาเราพบเสือโคร่งวนเวียนอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระประมาณ หก ตัว ซึ่งเสือโคร่งได้เดินวนเวียนไปตามป่าหลายพื้นที่ เช่น พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ และอยู่ในพื้นที่ของเราโดยตรง ซึ่งตามที่มีข่าวตามหน้าสื่อที่บอกว่า เสือโคร่งมาจากป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด่านตะวันตก รวมทั้งมาจากป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งก็เป็นไปตามที่สื่อรายงาน เรามองว่าการพบเสือโคร่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันเป็นสัตว์ตัวชี้วัดว่าพื้นที่ป่าที่พบเสือโคร่ง รวมทั้งที่พบในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะในเรื่องของสัตว์ป่าที่เป็นเหยื่อของเสือโคร่ง ถามว่าเสือที่พบนั้นเชื่อมโยงไปถึงที่พบที่เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีหรือไม่ ต้องขอเรียนว่าเสือที่พบในผืนป่าแก่งกระจานไม่น่าจะเชื่อมโยงไปถึงกัน เพราะผืนป่าของเราตัดขาดจากป่าแก่งกระจานช่วงจังหวัดราชบุรี สำหรับแนวทางการบริหารจัดการได้มีองค์กรกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand มาเล็งเห็นเรื่องการทำรอยต่อผืนป่า และได้ออกสำรวจพบว่าผืนป่าของจังหวัดกาญจนบุรีตัดขาดจากป่าแก่งกระจานที่จังหวัดราชบุรี ส่วนเสือโคร่งที่พบในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระไม่มีร่องรอยหรือหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ได้ว่ามาจากป่าแก่งกระจาน แต่พบร่องรอยและหลักฐานว่าเสือโคร่งมาจากผืนป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก และผืนป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี การพบเสือโคร่งอย่างแรกที่อยากจะนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นการที่องค์กรแพนเทล่าที่เข้ามาและได้ข้อมูลเรื่องเสือโคร่ง รวมทั้งองค์กรกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand เขามองว่าการที่จะให้เสือโคร่งอยู่ได้ ต้องมีการพัฒนาแหล่งที่อยู่อาศัยของป่า ประเภทสัตว์กีบที่เป็นเหยื่อของเสือโคร่ง ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เสืออยู่ได้อย่างปลอดภัย เพราะผืนป่ามีอาหารที่สมบูรณ์ เสือจะมีความปลอดภัย การพัฒนาพื้นที่อยู่อาศัย โดยการเพิ่มประชากรเหยื่อเข้าไป รวมทั้งแหล่งน้ำและทุ่งหญ้าที่เป็นแหล่งอาหารของเหยื่อก็จะต้องมีการดำเนินการ ในส่วนเจ้าหน้าที่ของเราเองได้มีการลาดตระเวนเชิงคุณภาพมาทั้งปี ซึ่งในหนึ่งเดือนอย่างน้อย เราเดินลาดตระเวน สิบห้า วัน ซึ่งการลาดตระเวนเชิงคุณภาพเป็นงานหลักของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยู่แล้ว โดยท่านอรรถพลเจริญชันษา อธิบดี ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งการเดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบร่องรอยและเก็บข้อมูลของภัยคุกคาม ผู้ที่เป็นภัยคุกคามไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นประชาชนของเรานี่เองที่เข้าไปล่า ฉะนั้นแล้วการเฝ้าระวังจะต้องมีการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพฤติกรรมของบุคคลที่อยู่รายรอบผืนป่าที่เป็นชุมชนหรือหมู่บ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราจะต้องรู้ว่าบุคคลกลุ่มไหนมีพฤติกรรมทำผิดด้านใดอย่างไร ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่จะต้องรู้เขารู้เราในระดับหนึ่ง เมื่อพื้นที่ของเราพบเสือโคร่ง ประเด็นการจับตาคือเพ่งไปที่กลุ่มพวกนายพราน เช่นฝั่งอำเภอบ่อพลอย มีใครมีพฤติกรรมเป็นนายพราน และฝั่งอำเภอศรีสวัสดิ์ มีใครเป็นนายพราน เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลกลุ่มบุคคลเหล่านี้แล้วเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรามีรายชื่อกลุ่มบุคคลเหล่านี้หมดแล้ว แต่ต้องขอปิดเอาไว้เป็นความลับ ซึ่งเราได้เสนอไปสู่องค์กรเกี่ยวกับการที่เข้ามาช่วยควบคุม เช่นเจ้าหน้าที่กอรมน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ตลปทส และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน สำหรับรายชื่อของบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นนายพราน ไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องขึ้นบัญชีดำ แต่เราถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องจับตาเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นมากกว่า ซึ่งหากประชาชนพบเห็นเสือโคร่งในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ก็ขออย่าได้ตื่นตกใจ เพราะเป็นสิ่งที่ดี เพราะเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่กลัวคนเหมือนกับสัตว์ทุกชนิดที่กลัวคนทำร้าย การที่เราพบเสือโคร่งในพื้นที่ถือว่าเป็นต้นทุนทางพันธุกรรมที่ดี เพราะจะทำให้เราทราบได้ว่าเรายังมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ ซึ่งหากใครพบขอให้แจ้งข้อมูลข่าวสารมาที่สายด่วน หนึ่งสามหกสอง หรือสามารถโทรได้โดยตรงมาที่ผม เบอร์ ศูนย์หกสาม หนึ่งแปดเก้า สองห้าเก้าเก้า ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน